ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็เจอกันอีกเหมือนเดิมครับอีกคลิปหนึ่ง หลายคนคงจะเคยเห็นนะครับหรือไม่ก็เคย ได้ยินเสียงครับที่ มีรถมอเตอร์ไซค์ครับบางคันนะครับที่มี เสียงระเบิดที่ปลายท่อครับ แล้วก็อาจจะมี เกิดเป็นประกายไฟครับออกมาครับ ซึ่งสาเหตุของมันก็คือ ดูหัวเทียนก็รู้ครับคือ ส่วนผสมที่หนาเกินไปครับ ซึ่ง ส่วนผสมหนาครับการ เผาไหม้ครับไม่หมดครับก็จะมีไอดีบางส่วนครับ ที่หลุด เข้าไปในท่อไอเสียครับพอโดนความร้อนครับก็จะเกิด ระเบิดขึ้นมาครับอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งวิธีการแก้ครับก็คือ ต้องจูนหรือปรับคาร์บูเรเตอร์ครับ ให้ส่วนผสมบางลงครับ แต่ ในกรณีของ รถคันนี้ครับ ก็ปรับ สุดๆแล้วครับก็ได้ ประมาณนี้ครับ เพราะว่า น่าจะต้องเปลี่ยนคาบูครับ แต่ว่าในกรณีที่เราจะยังไม่เปลี่ยนคาบูนะครับ ก็ผมก็มีวิธีการที่จะ ทำให้ เสียงระเบิดที่ปลายท่อครับหายไปครับเพราะว่าบางที หลายคนอาจจะรำคาญนะครับเสียง นี่ครับตัวช่วยครับ ตัวนี้จะเป็น ท่อเหมือนกับท่อเติมไอดีเติมอากาศดีครับเข้าไปในท่อไอเสียครับ ก็เหมือนกับทำขึ้นมาเพื่อให้ ไอเสียครับที่ออกมาครับ ที่ปลายท่อครับให้ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามกฎหมายครับพูดง่ายครับ นี่ครับพอไอดีบางส่วนหลุดเข้าไปในท่อครับ ก็จะมีอากาศ ดีๆครับเข้าไปผสมด้วยครับมันทำให้เกิดระเบิดได้ง่ายขึ้นนะครับพูดง่ายครับ ก็พออุดท่อตรงนี้ครับไม่มีอากาศดีครับ เข้าไปเติมในท่อไอเสียครับ ก็จะทำให้ อาการระเบิดในท่อก็จะ ลดลงหรือไม่ก็หายไปครับอย่างรถคันนี้ก็หายไปเลยครับ คือตัวนี้ก็จะช่วยให้ ไอเสียที่ออกมาเจือจางครับแต่ความจริง ไอเสียที่ออกมาก็เท่าเดิมครับพูดง่ายครับ ไอเสียออกมาก็เท่าเดิมครับแต่ว่า มีการเจือจางครับให้ผ่านการตรวจครับพูดง่ายครับ นะครับก็ เสียงระเบิดที่ปลายท่อก็หายไปครับเพราะว่าเราอุด ตัวเติมอากาศ เข้าไปในท่อครับ ที่เข้าไปในท่อ ก็จะทำให้ อากาศดีไม่มีในท่อครับทำให้เกิดระเบิดยากขึ้นนะครับพูดง่ายครับ นี่ครับ ก็มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับถ้า เราจะแก้ปัญหาถาวรจริงๆสำหรับรถคันนี้ครับก็คือ เปลี่ยนคาบูครับเพราะว่าผมได้เปลี่ยน ปรับจูนเปลี่ยนชุดซ่อมครับเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า ก็ยังไม่ดีขึ้นครับก็ยัง ส่วนผสมก็ยังหนาเหมือนเดิมครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณ